แต่ว่าตอนนี้เรากลับมาพบกับแขกรับเชิญของเราดีกว่าคุณผู้ชม
ครบครัน
ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มหน้าหล่อเคราเข้มว่าอย่างนี้ได้ไหมเอาจริงๆนะเรายังไม่เคยเห็นหน้าเขาพอเห็นหน้าวันนี้วันแรกนี่โหตกหัวใจไปเลยอ่ะนะฮะเพราะเพลงเขาดังมากขอต้อนรับกันกันสวัสดีครับ
อืม ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห กันกันเป็นใครอะครับ
ครับผมผมเป็น
อ่ะ
พี่เจอหน้าแล้วพี่แบบกันกันเป็นใคร
ก็เป็นเจ้าของบทเพลงวาฬเกยตื้นครับ
นี่
อ่า
เพลงดังมากอ่ะ
ครับ
ล่าสุดทางจุ๊กเนี่ยเขามีคอนเสิร์ตใช่ไหมรวมแบบเพลงดังหนึ่งร้อยเพลงวาฬเกยตื้นอยู่อันดับหนึ่งอ่ะ
ครับ
ที่คนฟังมากที่สุดพูดถึงความรู้สึกหน่อย
อืม
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอ่าขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ชื่นชอบในเพลงวาฬเกยตื้นของผมนะครับ
เออเออเออ
อ่าถ้าเกิดไม่มีทุกคนก็วาฬเกยตื้นก็ไม่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งครับ
เออมีคนแซวบ้างไหมแบบว่าอ่ะพี่พี่พูดตรงๆอย่าโกรธนะว่าแบบ
อ่า อืม
ครับ
พี่อยากฟังเพลงนี้จนแบบติดหูร้องได้แต่แบบพี่นึกหน้ากันกันไม่ออกอ่ะเออ
ครับ มาผมมาแซวตัวเองครับอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่ายังไงยังไง
อ่า
ก็อารมณ์ประมาณว่าตอนแรกผมปล่อยไปไม่ได้เป็นปล่อยเป็น เอ็ม วี อะครับปล่อยเป็นแบบ
อ่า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  เป็น lyric แบบว่า audio ไปเออแล้วก็มีภาพนั่งอยู่ริมสระน้ำ
audio อย่างเดียวใช่ครับก็เลย ใช่แล้วครับก็ทำให้คนไม่ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของเพลงนี้
ใช่พี่ก็
อ่าใช่
ใช่
เข้าไปดูในแบบว่า YouTube นะ
ใช่ครับ
เอ๊ะอันนี้มันเป็นภาพใครคืออันนั้นใช่เราป่ะ
ใช่ผมเองครับ
แล้วไม่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ริมสระน้ำด้วยอ่ะ
ก็จะได้เป็นวาน
อ๋อ
อ่าไอเต้าหวาน
ใช่ครับเรา ครับผม
กันกันพี่จะบอกว่าพอแพมจิเขารู้ว่าต้องมาทำงานแทนแปะแล้วเขารู้ว่าแบบกันกันมาเนี่ยโอ้โหดีดมากนางดีดมาก
อ่าใช่ ดีใจมาก
ครับขอบคุณมากครับผม
ตั้งแต่ดีที่แล้วเธอไปชอบอะไรน้องเขาแพม
ชอบไงตอนแรกเราแบบว่าฟังเพลงเป็นกระแสขึ้นมาแล้วก็ฟังแล้วก็เสียงมันเป็นเอกลักษณ์ไงคะพี่เต้ยเพราะยิ่งเราไปเจอ
เออ
search ใช่ไหมคะแล้วเจอภาพหน้าปกโอ้โหไม่ก็มันใช่เลยค่ะ
ครับ
ยังไงพอพอเห็นภาพหน้าปกแล้วเป็นไง
โดนตกโดนตก คือจีเออี
เออเอาอะไรด
กันการใช่ดีดีทุกอย่างเสียงด้วยเขาเรื่องเพลงเขาดี
ครับ ขอบคุณครับ
เออ
กว่าเออ
เออเนี่ยฮะก็ถือว่ากระแสตอบรับดีนะ
ครับผมดีเกินคาดเลยครับ
เออ เกินคาดเลยใช่
อืม
ใช่ครับ
ไหม แล้วเพลงนั้นคือเราแต่งเองอะไรเองหมดเลยใช่ไหมวาฬเกยตื้น
ใช่ครับแต่งเองหมดเลยครับก็ทำดนตรีเองด้วยครับผม
เออ เออเออเออต้องถามถึงที่มาที่ไปของกันกันหน่อยครับเราเริ่ม
อืม
ได้ครับ
ต้นมาเข้าสู่วงการนักร้องอะไรยังไงได้บ้างวันนี้แบบพี่ขอสัมภาษณ์แบบทำความรู้จักกันใหม่เลยละกันเพราะว่าหลายคนบางคนอาจจะแบบไม่เคยเห็นหน้าแล้วก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมแต่งเพลงเก่งอย่างนี้อะไรยังไงอย่างเงี้ยเออ
ได้เลยครับผม ครับ ครับ ก็ผมเพิ่งเริ่มเล่นกีตาร์เริ่มร้องเพลงเริ่มแต่งเพลงพร้อมกันเมื่อประมาณสองปีถึงนิดๆนะครับสองปีกว่าครับครับผมเพราะก่อนหน้านั้นผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
สองปีเองเหรอ เออ อ๋
อืม
ใช่ครับก็เลย
อเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่
โอ้นักกีฬาว่ายน้ำต้องหุ่นดีอย่างนี้นี่ไหล่กว้างไหล่กว้าง
ใช่ ใช่ดีกรีไม่ธรรมดาเป็นตัวแทนของประเทศไทยด้วย
ครับ
จริงเหรอ
ไปแข่งต่างประเทศ
เป็นเยาวชนทีมชาติครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
เออแล้วหันมาเอาดีด้านดนตรียังไงอะครับ
ก็ผมสนใจด้านดนตรีครับเพราะตอนแรกก็อยากเล่นกีตาร์เฉยๆครับ
อ่า
ก็พอเล่นไปเล่นมาผมรู้สึกว่าอยากฟังเพลงเป็นที่เป็นของตัวเองดู
เออเออเออ
ก็เลยลองแต่งครับผม
เออ
วาฬเกยตื้นนี่ก็น่าจะเป็นเพลงที่สามที่ผมแต่งในชีวิต
อ๋อแต่ก่อนหน้านี้มีเพลงอื่นที่แบบปล่อยออกมาก่อนไหมครับ
ครับ ไม่มีเลยครับเพราะว่าผมฟังแล้วมันไม่ไพเราะครับ
ไม่มีเลย
ก็เลยคนอื่นก็น่าจะไม่ไพเราะกับผมด้วย
เออไม่เอาจริงแต่วาฬเกยตื้นอ่ะเอาจริงๆถ้าฟังตอนแรกเอาจริงๆเลยนะที่ปล่อยมาแล้วฟังตอนแรกพี่จะแบบเพลงอะไรวะ
ครับผม ครับ
เอาจริงๆคือคือจังหวะมันมันแปลกและแตกต่างจากเพลงอื่นๆคนที่ฟังแรกๆจะแบบอะไรวะเพลงไงแต่พอฟังไปเรื่อยๆอ่ะมันกลายเป็นซึมเข้าไปในหูแล้วร้องตามได้เฉยเลยอ่ะส่วนใหญ่เพลงที่ดังจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
เออเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างแบบที่เราทำเพลงนี้ออกมาเนี่ยตอนนั้นแบบคิดได้ยังไงครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ ตอนนั้นก็ต้องขอขอบคุณรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่เหมือนว่าจุดประกายผม
เออ เออ
คือตอนนั้น <laughs> ผมเริ่มจากการแบบว่านั่งเรียนอยู่แล้วก็
อ่า
นั่งเหม่อลอยครับแล้วแบบหันไปถามรุ่นพี่ว่าพี่ครับอยากแต่งเพลงเพลงนึงอะแต่งเพลงอะไรดีที่ไม่มีใครเคยแต่งมาก่อนในประเทศไทย
เออ
อืม
เขาก็เลยแบบหันไปนั่งคิดพี่แกก็น่ารักหันไปนั่งคิดสักพักหนึ่งแกบอกเอ้ยได้แล้วน้องแล้วหันมาแบบ
อะไร
ลองดูวาฬเกยตื้นนะหิ่งห้อยในกองไฟนะ
ฮะเดี๋ยวก่อนเขาคิดชื่อมาให้เลยเหรอ
รองเท้าเก่านะใช่เขาคิดมาหลายอันเลยครับ
แต่เนื้อไม่มีมีแต่ชื่อเพลง
เนี่ยไม่มีครับ
เออเออเออ
ก็เป็นไอเดียที่แปลกอย่าง
มันแปลกมากนะการเขียนเพลงแล้วอยู่ๆเอาชื่อเพลงมาก่อนปกติมีคน
ใช่ครับ
อ่า
เขียนเนื้อแล้วค่อยคิดชื่อนะส่วนใหญ่อ่ะ
ครับ ก็ได้ชื่อเพลงมาแล้วก็คิดคอนเซปต์
เออ
อ่า
แล้วก็มาอ่าหาวิธีเล่าเรื่องครับ
อืม
อ๋อก็เลยเล่าเรื่องผ่านวานเออเปรียบเป็นความรักที่แบบว่าอืม
ใช่ ใช่ครับ
คือโดนใจหลายคนเลยนะ
ความรักที่ไม่สมหวังอะไรครับ
รักไม่สมหวังเพลงแรกเปิดมาก็โดนใจแล้ว
ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเพลงนี้เดี๋ยวเรามีให้ฟังแน่แต่ตอนนี้มีเพลงใหม่มาแล้วเพิ่ง
อ่า
ใช่
ปล่อยเมื่อคืนนี้เอง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
สดสดร้อนร้อนๆเลย
เพิ่งปล่อย เอ็ม วี เมื่อคืนนี้เลยครับ
เอ
อ่า
ชื่อ
อชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าเด็ดครับ
เด็ดดวง
เด็ด
เด็ดดอกไม้ครับ
ได้ไหม <laughs> พี่นึกว่าเด็ดดวงอะไร
เออ
ครับ
อย่างงี้เอออะไรยังไงที่มาที่ไปเพลงนี้ครับเพลงเด็ด
ก็เพลงนี้เป็นการเปรียบเทียบเช่นเคยครับก็คือเปรียบเทียบว่าอ่าเราไปเด็ดดอกไม้มาหนึ่งดอก
อ่า
อ่าดอกไม้นั้นอ่ะเปรียบเสมือนคนรักของเรา
อ่าอ่า
ถ้าเกิดเราดูแลเขาได้ไม่ดีพอสักวันหนึ่งเขาก็จะเหี่ยวเฉาตายไป
อ๋
อืม
ครับ
อ
ความหมายลึกซึ้ง
ผมคอนเซปต์หลักๆของเพลงนี้
โอ้เพราะอุปมาอุปไมยเก่งนะคนเนี้ยเออเป็นไงแพมเพลงนี้พอฟังธีมแล้ว
เออ ชอบชอบเลย
อยากเป็นดอกไม้ไหม
อยากเป็นดอกไม้
กันกันถ้าเป็นพี่เขามาเป็นดอกไม้ให้นี่คือแบบว่าเหี่ยววันแรกเลยไหมดูแลไหวไหม เขินเลย
ต้องลองดูแลดูครับ
อ๋อแพมเป็นไร
อ่าโอเคต่อครับ
เขินเหรอ
<laughs> นิ่งเลยนิ่งเลยคือแบบว่าเจอศิลปินในดวงใจ
อันนี้เขินหนักกว่าน้องอีก โอ้ยอ่ะแล้วเพลงนี้ใช้เวลาแต่งนานไหมครับเพลงเด็ด
เพลงนี้แต่งไม่นานครับ
เออเออ
แต่งไม่นานเลยจริงๆแป๊บเดียวนี่ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงมั้งครับ
อ๋อ
โอ้ไวมาก
ครับ
ไวมากนะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากเลยนะ
ใช่ ได้ ได้คอนเซปต์มาแล้วก็เริ่มแต่งเลยครับ
คอนเซ็ปต์มาจากชื่อเพลงก่อนเลยเปล่า
ใช่ครับ
โอ้โหเก่งมาก
ก็ก็คือได้คอนเซปต์มาว่าตอนตอนแรกจะตั้งชื่อว่าดอกไม้ครับแต่ว่ามันซ้ำเยอะอะ
อ๋
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าในในเนื้อเพลงเนี่ยจะเกี่ยวกับการเด็ดซะมากกว่า
อ อ่าเราก็เลยมา
ก็เลยให้ชื่อเพลงเด็ด
เด็ดเลย
อ่า
ครับผมแล้ว
พี่อ่ะเปิดฟังเมื่อเช้านะ
ครับ
คือแบบรู้สึกว่ามันเป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของแบบกันกันเลยอ่ะเพลงอ่ะมันมีสไตล์ไหม สไตล์เพลงเราอะ
มีครับ เขาจะเรียก
เรียกว่าเป็นอะไรเอ่ย
อ่าสำหรับผมผมจะนิยามขึ้นมาเองนะครับมันจะเป็นการผสมก็คือเป็น
อ่าอ่า
surf pop ครับ
เซิ ร์ฟ
surf pop
surf surf คือแบบเวลาฟังเพลงผมจะรู้สึกว่าอยู่ริมทะเล
อ๋อเล่น surf อะไรอย่างนี้
อ๋ออืม
ใช่ครับแต่ว่าผมจะใส่ความป๊อปไปด้วยเพื่อให้ฟังง่ายขึ้นครับ
ใช่ไหม เออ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  เออเป็นนิยามใหม่ที่แบบเก๋นะ
ครับ
surf pop
ไม่รู้ไม่รู้ท่านอื่นจะเรียกแบบผมหรือเปล่าแต่ว่าผมผมจำกัดอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนิยามว่าประมาณนี้ครับ
เออเออ นิยามมา เอาจริงตั้งแต่พี่ทำงานวงการมาจะยี่สิบปีพี่เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแนวเพลงอะไรแนวเพลง
อืมเอกลักษณ์มาก
surf surf <laughs> บวกกับป๊อปให้เก๋เออทำให้นึกภาพออกเลยอ่ะ
ครับ อารมณ์ประมาณพี่สิงโตนำโชคครับ ที่จะเป็นทะเลทะเลหน่อยครับ
เออ เออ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  chill ประมาณนั้นเลยนะแบบอารมณ์
ครับ
chill ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ฟังสบายติดหูง่ายมาก
ใช่แต่ทำเป็นเล่นไปคนฟังเยอะแล้วนะปล่อยมาเมื่อคืนเนี้ย
ครับ
เออ feedback ถ้าจะดีด้วย
ครับผม
เออวันนี้พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเพลงนี้เพลงเด็ดเนี่ยจะเป็นอกหักอีกไหมหรือเป็นไง
อกหักครับ
โอ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ร้องกันเดี๋ยวค่อยมาถามว่าทำไมเน้นเพลงอกหักจังเลย
ครับ ครับ
ได้
อ่ะพร้อมไหมฮะ
ได้ครับผมพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วยกเวทีให้กับกันกันเลยครับเพลงเด็ดซิงัเกิลใหม่ล่าสุดครับ
คร บ
อ่าส่งมาให้น้องเลย
โอเคพี่ยกได้เลย สวิตช์เสียง
ดอกไม้ ตอนนี้มันมีในมือช่อหนึ่ง และมันจะตราตรึง และติดอยู่ในใจ เจ้าดอกไม้ ช่อนี้มันก็คือเธอนั่นไง ฉันเด็ดมันเอาไว้ เพื่อไม่ให้เธอหายไป แล้ววันหนึ่งเธอเริ่มเหี่ยวเฉา ไป และฉันคงทำได้แค่มอง ไม่น่าเลยไปเด็ดเธอมา ดอมดม ทำให้ใจของเธอระทมจนจวนจะสลาย น่าจะปล่อยเธอเอาไว้ ไม่น่าเข้าไปทำร้ายเธอเลยเพราะฉันเองที่ดูเธอไม่ดีพอ หลังจากนั้น ความฝันที่มีมันก็หายไป ในมือกุมเธอไว้ แต่ใจกลับสลายไป คงเป็นฉัน ให้น้ำเธอได้ไม่เต็มหัวใจ ทำให้เธอต้องตาย และไม่ได้เติบโต แล้ววันหนึ่งเธอเริ่มเหี่ยวเฉา ไป และฉันคงทำได้แค่มอง ไม่น่าเลยไปเด็ดเธอมา ดอมดมทำให้ใจของเธอระทมจนจวนจะสลาย น่าจะปล่อยเธอเอาไว้ ไม่น่าเข้าไปทำร้ายเธอเลยเพราะฉันเองที่ดูเธอไม่ดีพอ ไม่น่าเลยไปเด็ดเธอมา ดอมดม ทำให้ใจของเธอระทมจนจวนจะสลาย น่าจะปล่อยเธอเอาไว้ ไม่น่าเข้าไปทำร้ายเธอเลยเพราะฉันเองที่ดูเธอไม่ดีพอ เพราะฉันเองที่ทำเธอนั้นเน่าตาย อ้าว
โอ้
โอ
โอ้โหสุดยอดมากอ่ะ
้ สุดยอดมากเก่งมากเพราะมาก
คือฟังเพลงเพราะนะแล้วแบบเนื้อเพลงนี่คือแบบ อกหักคือเหมือนเราทำผิดเองป่ะ
ครับ ใช่ครับ
เราผิดที่เราหรือป่ะที่เขาแบบต้องแบบใจสลายอ่ะ
ผิดที่เราครับ ใช่ครับ
เออยังไงเนื้อเพลงเหมือนโทษตัวเอง
ใช่ครับผิดที่เหมือนว่าเราอ่าเลือกที่จะมีเขาแล้ว
อ่า
แล้วเราดูแลเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบ้บไม่น่าเข้าไปทำร้ายเธอเลยตามเนื้อเพลงครับก็คือการเด็ดดอกไม้ขึ้นมาคือการทำร้ายเขาแล้วครับ
ดูแลไม่ดีโอ ย เออ อ่าเห็นไหมลึกซึ้งนะ
อื ม ลึกซึ้งอ่ะเห็นกันการบอกว่าใช้เวลาแต่งเพลงนี้สองชั่วโมงเลยอยาก
ครับ สอง
เออ
รู้ไงว่าแบบว่าการแต่งเพลงนี้ขึ้นมาการ
ชั่วโมงครับ ครับ
มีแรงบันดาลใจมาจากไหนประสบการณ์ส่วนตัวหรือเปล่า
แบบเออแรงบันดาลใจจากอะไรเออใช่
เอ่
นี้
ผมจะเป็นคนชอบอ่าหาคอนเซปต์ชอบจินตนาการครับเป็นคนแบบว่าชอบคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยครับ
อ่า อ๋อ
ครับพอดีว่าเราอยากแต่งเพลงที่ออกธีมทะเล
อ่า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 
<laughs> แต่ว่ายังมีความเซิร์ฟที่เป็นเอกลักษณ์ของผมอยู่ครับก็เลยลองดูซิว่าถ้าเกิดเราแต่งเกี่ยวกับดอกไม้เนี่ย
อ่า จะเป็นยังไงเอ้ยแต่มันก็ได้กลิ่นอายความเป็นกันกันนะ
จะเป็นยังไง ครับ ครับ
เออคือฟังแล้วแบบเออถ้าคนแบบผิดพลาดในความรักไปนี่คือต้องอินดิ่งแน่ๆเอออารมณ์ปล่อยตามเลยนะฮะ
ครับ
ให้ฝากผลงานเพลงใหม่หน่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพิ่งปล่อยออกมาเองเมื่อคืนนี้
ครับผม
เอ็มวี
ครับ ก็ชื่อเพลงว่าเด็ดนะครับผมตอนนี้ดู เอ็ม วี ได้ทาง YouTube แล้วนะครับผมช่องกันกันครับ
อ่า เอ็ม วีนี้เล่นเองเลยไหม
แล้ว เล่นเองเลยครับผมแล้วก็ตอนนี้รับฟังเพลงนี้ได้ที่
นี่
JOOX นะครับ
อ่าอยากเห็นความหล่อเต็มรูปแบบไปเปิด
ที่เดียวครับ
เอ็ม วี นี้ดูได้นะฮะของกันกันใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมเพราะว่าเล่น
ครับ
เอ็ม วี เองเลยเขินไหม
เขินครับเพราะว่าผมผมเล่นแข็งครับ
อ่ะ
พี่พี่นั่งเปิดดูเมื่อเช้าไงตื่นมาพี่เปิดดูก่อนเลยพี่ก็เฮ้ยกันกันเล่นเองเลยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ครับผมเล่นแข็งเป๊กเลยครับ
โอ
อ่าฮ้ะ
ย เอ็ม วี แรกไง เอ็ม วี แรกของเรา
เอ็มวี
อ่ะ
หลายแล้วครับผมแต่ว่าผมเล่นไม่ได้ครับ
อุ้ยแต่เอาจริงๆเราติดตามมาก็ดีนะอันนี้เลยแอบถามในการติดตามมา
เออ
ครับ
เยอะสามเพลงใช่ไหม เอ็ม วี ที่แบบมีแบบนางเอกมิวสิกวิดีโอเข้ามาอะไรเงี้ยอยาก
ครับ
เออ
รู้อันนี้คือเราแบบ request เองเลยไหมแต่ละคน
ก็จะหานางเอกให้เหมาะสมกับ เอ็ม วี แต่ละตัวครับผม
อ่า
อ๋อแต่เรื่องแต่ละคนมานี่คือแบบว่าดีกรีคือไม่ธรรมดานะ
อืม
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะเออ
การ create เอ็ม วี เราเห็นได้ว่าแบบจะมีแบบน้ำตลอดไม่ทะเลก็สระว่ายน้ำเอออันนี้
ครับ ครับ
เออ
ยังไงเรามีส่วนช่วยในตรงนี้ไหม
ก็จะพยายามให้อยู่คงธีมทะเล
อ่
คงตีมไว้อยู่กับ
ไว้ครับใช่
า
น้ำสายน้ำทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
นี่แฟนตัวจริงนะรู้ดีขนาดเนี้ยเนี่ยเออ
แฟนตัวจริง
เดี๋ยวพี่ถามแทนใจเขาเอ็ม
ครับ
วี น่าจะใส่กางเกงว่ายน้ำเล่นด้วยไหม
เอาผมแอบใส่ไว้ทุกกางเกงทุก เอ็ม วี อยู่แล้วครับแต่ว่าใส่กางเกงนอกทับไปครับ
อ๋อจริงเหรอ
<laughs> ล้อเล่นครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนพี่ไม่คิดจริงเลยเนี่ยเออ
อย่าง เอ็ม วี เพลงเด็ดพอเราเห็นปุ๊บเนี่ยก็คืออยากไปเที่ยวตามด้วยเลยเหมือนกันนะเพราะว่าแบบ
ครับ
เออ
ถ่ายทอดในมุมต่างๆเออไปถ่ายที่ไหนมา
ไปถ่ายทำที่ไหนมาบ้างเอ่ย
ก็ถ่ายที่ภูเก็ตครับ
อ๋อไปทะเลภูเก็ต
อืม
ใช่ครับหาดกระทิงครับ
เลย อ๋อ
อืม
แล้วก็หลายๆที่เลยครับ
เออนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ปล่อยออกมาน่าจะครองใจแฟนๆเหมือนกันเนาะ
ครับ
น่าจะแบบโอ้ทะลุทะลุหลักสิบหลักร้อยล้านแน่นอนนะฮะเหมือนกับเพลงวาฬเกยตื้น
ขอบคุณครับ ครับผมครับ
เออรู้สึกไงที่มีคนนำเพลงเราไป cover เยอะๆวาฬเกยตื้น
รู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่า
เออไปไปตามเก็บลิขสิทธิ์ไหม
ก็จะอ่าเอาตรงๆก็มีโคอ่าหน่วยงานคอยช่วยเก็บอยู่แล้วครับ
อ๋อ อันนี้จริงเหรอ
จริง
อัน
มีทีม
ตาม
นี้จริงเหรอ
งานคอยสแกน
ตรงครับ
พี่อยากเล่นนี่จริงเหรอ
ก็
ใช่ไม่มีมีอ่าปกติทุกค่ายอยู่แล้วครับทุก
อ๋
อ่
ค่ายเพลงจะทำอย่างนี้อยู่แล้วค
อ
า
รับ
เขาก็มีอะไรอย่างนี้แต่รู้สึกเป็นไงที่เขาเอาไป
ใช่ครับ
cover กันเยอะแยะมากมายแบบดังขนาดเนี้ย
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดผมทำเพลงแล้วผมมีความสุขแล้วคนอื่นมีความสุขด้วยกับผมครับก็รู้สึกดีใจมากๆโดยเฉพาะว่ามีคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยร้องตามได้
เออ
หลายๆคนมากมายขนาดนี้ก็ดีใจ้มากเลยครับ
โอ อย่างนี้มีงานออกเยอะไหมครับ
ก็มีมีอยู่ครับ
แน่นแน่นอยู่ใช่ไหมช่วงนี้แน่นอยู่
ก็ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับแต่แต่จ้างได้นะครับ
อ๋อแต่คราวนี้รู้จักตัว รู้จักรู้จักตัวจริงเสียงจริงเขาแล้วเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
<laughs> อ่า
<laughs> ครับ
ฮะ ไปได้งานค่ำงานคืนไปได้หมดเออ
ไปได้ครับงานเช้าก็เล่นได้ครับ
เอ
อ่า
อ วาฬเกยตื้นไปเกยได้ทุกที่อ่านะฮะก็ได้รู้จักความเป็นตัวตนของน้องกันกันนะครับตัวจริงน่ารักมาก
เคยได้ทุกที่เลยครับ
น่ารักมาก
เอาจริง ตอนแรกนึกว่าจะดูแบบแนวติดแบบว่าเข้าถึงยากนะไม่เลย
อืม
น่ารักมากแบบ friendly มากนะครับเพิ่งได้เจอวันนี้ตัวจริงดีใจ
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับก็ฝากผลงานน้องไว้ด้วยกับซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุดเพลง
ครับ ชื่อเพลงว่าเด็ดครับ
อ่านะฮะติดตามได้ทุกช่องทางเลย
อ่า
ครับ ได้ทางตอนนี้ได้ทาง YouTube กับทาง JOOX ครับ
อ่า YouTube กับจูงนะครับและแน่นอนวันนี้เราจะลารายการกันไปด้วยเพลงดังระดับอันดับต้นๆของประเทศไทย
ครับ
อ่า
อ่าสำหรับเพลงวาฬเกยตื้น
ครับ
วันนี้พร้อมโชว์สักเพลงเต็มๆไหมฮะก่อนกลับ
พร้อมครับ
คราวนี้แหละคุณผู้ชมที่พิมพ์เข้ามาว่าชอบเพลงวาฬเกยตื้นมากเลยค่ะโดนใจเพลงนี้มากจะได้ฟังจากตัวจริงเสียงจริงแล้ว
อืม
ครับผม
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับวันนี้ก็หมดเวลาของครอบครัวบันเทิงออนไลน์แล้วนะครับเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนลาด้วยเพลงนี้เลยครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉัน ช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแล ปล่อยฉันเกยตื้นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กลืนน้ำลายด้วยคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายและสุดท้ายต้องมาตายเพราะรัก